องน้ำมนต์ก็ได้อันนึง ห้องห้องน้ำมนต์ก็ได้อันนึงอะ
นะครับเดี๋ยว จริงๆแล้วต่อแถวให้เสร็จ
นี่นี่นี่โจมเอาเฮ้อแม่เอาเฮ้อแม่พร้อม นะสองอันนั่นนะเอออันนี้ของป้า เนาะสุอยู่นี่อยู่ละบ่เฮ้ยเนาะเนาะอันนะ สุอยู่นี่ฮัลโหล ไปก่อนรอก่อนมน รอป้าหน่อย รอป้าหน่อยรอป้าหน่อย เราไปกับป้า ไปไปใส่บาตรค่ะ ไปไปเดี๋ยวเฮือนทีก่อน เฮือนเฮือนทีเฮือนไปดอนพระที ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไป
เราเอาผู้เดียวบ่
เออเอาแล้วเวลา
ขอ นะครับอนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอ นะครับป้าแตน นะครับ ก็นะครับทุกอย่างพร้อมหมดแล้วตอนนี้นะครับเป็นความ
ย่าชิ
พร้อม
ค่อยเข้าห้องน้ำ
นะครับที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับ
ฮะ
ค่อยเข้าห้องน้ำหนึ่ง
งามแล้วเออ
ด้านนี้บอก นี่บอก
ขอเชิญเลยนะครับอ่ะ นะครับกราบอาราธนานิมนต์นะครับพระคุณเจ้านะครับ สาธุนะครับทุกท่านนะครับ เวียนด้านนี้ครับเวียนด้านนี้ครับ ขอขออนุญาตครับนิมนต์ด้านนี้แล้วครับ ถูกแล้วครับเวียนขวาครับ นะครับ ครับขวาขวานี้ครับถูกแล้วครับ นิมนต์อ่าเดี๋ยวครับทางนี้ ไม่ใช่ อ๋อขอโทษขอโทษ ขอขอประทานอภัยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะวนกลับมานะครับ เดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววนกลับมานะครับ นะครับอนุโมทนาบุญ นะครับกับทุกท่านด้วยนะครับที่มีโอกาสนะครับร่วมกันทำบุญตักบาตรในตอนเช้าวันนี้นะครับทุกวันที่สิบธันวา นะครับของทุกปี เราจะมีพิธีทำบุญ ในช่วงเช้าและมีพิธีบวงสรวง นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเป็นประจำทุกปี นะครับอยากให้ทุกท่าน มีความทรงจำนะครับตรงนี้ไว้นะครับเก็บภาพ เก็บสิ่งดีๆ นะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆไปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีความพร้อมเป็นพิเศษนะครับของ นะครับผู้นำ นะครับผู้ใหญ่บ้านและบางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้างนะครับที่จะมาถือถุงนะครับไปรับของนะครับจากพระคุณเจ้านะครับ เอ้าเหรอ อ่ะ
อือฮึ
นะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่าน นะครับวันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับวันที่ นะครับ ท้องฟ้าไม่มีแสงแดดเป็น ท้องฟ้าเหมือนกับ บอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้เป็นวันมงคล นะครับที่พวกเราได้มีโอกาสนะครับมาร่วมกันนะครับหลายมาจากหลายจังหวัดหลายพื้นที่ นะครับแม้แต่รถทัวร์เองก็มาจากหลายจังหวัดนะครับรวบรวมกัน
อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้อง นะครับชาวบ้านใกล้เคียง ชาวบ้านประดงชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยง ชาวบ้านสรศรี นะครับผมไม่รู้ว่ามาจากหมู่บ้านไหนบ้าง นะครับร่วมกันนะครับ ปีต่อไปนะครับทุกวันที่สิบนะครับอยาก ให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน พ่อค้าทำถุงเขาทำยังไงนะใส่ไม่ได้แต่
อืม
นะครับหลังจากใส่บาตรเสร็จนะครับก็ นะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ไปทางด้านประลัมพิธีนะครับ แล้วก็นะครับกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไป นะครับด้านเต็นท์ด้านหน้าองค์ปู่ นะครับไปร่วมนะครับใครจะใส่บาตรนะครับใครยังไม่ได้ใส่ นะครับใครยังไม่ได้มีอามีอาหารมาแต่ยังไม่มีถ้วยใส่ นะครับ แจ้งทางด้านโรงครัวด้วยนะครับเตรียมถ้วยเปล่ามาด้วยนะครับ
ต่อก้นไปค่ะ อ่า
นะพวกเราพี่น้อง YouTube เสร็จจากตรงนี้นะครับถ้วยยังไม่มีช่วยกันวิ่งไปเตรียมมาด้วยนะครับช่วยกันไปเตรียม
ยกคู่มายกคู่มายกคู่มา
นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อ่ะพามาแล้วยามายามา
นะครับ ครับส่วนของนะครับเอาไว้นะครับไว้จุดเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้นำไปส่ง
เอามือร้อนให้เด้อ ร้อนคาดอะไร
นะครับพระคุณเจ้านะครับ รับบาตรแล้วเดินลง ประตูเดิมนะครับ ลงที่เดิม นะครับ แล้วก็นะครับไปที่อาสนะนะครับ จะ
ขอทาง อืมอืมอืม อืม ได้แล้วล่ะ
นะครับเก้าอี้นะครับ เราจัดเห็นหน้ามาทางนี้ลงใครลงไปก่อนเนาะนะครับ นั่งเก้าอี้แล้วเอาเห็นหน้าไปทางนะครับ อาสนะ นะครับ ไปหาถ้วยเปล่ามาด้วยนะใครว่า ชาวบ้านมานะครับ มีถ้วยเปล่ามาด้วย ถ้าประกาศแล้วไม่มีใครขยับ
แล้วเราเราไปเราไปยกมาเลยใช่ไหมในสำนักอ่ะ
ยกมาเลยครับ
จ้าจ้าจ้า
ต้องมาเอาโต๊ะไป
จ้า